Cat and Cher สวัสดีครับผมเชอร์ Cat and Cher ครับผมวีดีโอนี้ผมเล่นโจรนะก็เป็นซีรีส์โจรนะผมจะเอาโจรเนี่ยมาฟาร์มทุกๆ map เลยนะครับเท่าที่โจรผมไปได้นะ วีดีโอนี้ผม พามาที่ payon ชั้น2นะครับไอ้ payon ชั้น2เนี่ยมันมีของดีอะไรบ้างผมจะไปแนะนำให้รู้จักนะ คือขยะที่นี่มันไม่แพงนะครับขยะที่นี่มันถูกแม่งหลักร้อยนะครับแต่มันมีนี่อยู่ครับมันมีการ์ดคือแต่ละตัวใน map เนี้ยการ์ดมันทุกใบนะครับขายได้ราคาทั้งนั้นนะผมจะพาไปแนะนำทีละตัวเนะตัวแรกนะครับก็คือ Archer Skeleton นั่นเองนะครับโครงกระดูกยิงธนู คือมัน drop การ์ด Archer Skeleton ครับที่เพิ่มพลังโจมตีในการตีระยะไกลนะครับ 10% แบบบวกไปเลยนะคือ hunter ก็ชอบใส่นะครับ การ์ดนี้ก็คือขายได้ตลอดอยู่ดีและตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับตัวหัวกะโหลกถือมีดนะถือมีดสองข้างอ่ะ ก็คือเขาเรียกว่า Soldier Skeleton นะครับ คือการ์ดเนี่ยตัวนี้นะครับไอตัวนี้ มัน drop การ์ด critical บวก9นั่นเอง Assassin ก็จะใช้บ่อยมากเลยนะครับการนี้มันบวก cri เยอะสุดแล้วแหละนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวไข่ดาวนี่เองนะครับไข่ดาวเนอะตัวไข่ดาวนะครับไม่ใช่ตัวไข่หมุนไอตัวไข่ดาวเนี่ยมัน drop การ์ดที่ตีแล้วมันติด curse มั้ง 5% นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะคือการ์ดมันแพงน่าดูเลยนะครับ พวก hunter สายยิงสถานะหรือสาย hunter ที่เป็น hunter นกนะครับที่ยิงเร็วๆอ่ะซอยถี่ๆนะครับโอกาสออกมันก็จะถี่มากเลยอ่ะเวลาติดมันน่าจะเดินทำให้เดินช้าลงนั่นเองนะครับไอตัวนี้นะครับคือการ์ดมันนั่นเองการ์ดแบบนี้แบบดีๆทั้งนั้นเลยนะและการ์ดอีกใบหนึ่งเนี่ยคือไอ้การ์ดไข่หมุนนี่ครับ ไอตัวไข่หมุนนี่แหละ การ์ดไข่หมุนตัวนี้นะครับมันจะเพิ่ม การฟื้น HP เอ้ยไม่ใช่ครับการฟื้น SP ขึ้น 15% นั่นเองคือแบบฟื้น SP เร็วขึ้น 15% นะครับ Super Novice จะต้องใช้นะครับตัว Super Novice จะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะแบบ SP มันจะเด้งเร็วมากเลยนะครับ บางคนก็ใส่การ์ดไข่หมุนแทนการ์ดโซฮีนั่นเองนะครับแล้วก็ผมฟาร์มไปทั้งหมดนะมั้ง10 กรัมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่10 กรัม10 ยาเร่งนะครับผมกรัมมันแพงนะผมเลยไม่กดกรัมนะครับแล้วก็ใช้โจรเป็น steal ผมก็ steal อย่างเงี้ยแหละ steal ไปเรื่อยๆนะเอาโจร dex 30 กว่าเนี่ย steal นะครับ และของผมก็ใส่เท่านี้นะ แล้วผมก็ steal ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่รู้ได้ขยะเท่าไหร่แล้วนะผมเก็บขยะไปหมดแล้วด้วยผมก็ใส่อะไรบ้างมาดูนะครับผมใส่หมวกนี่ใส่หมวกผลไม้นะครับเพื่อให้ drop สตรอเบอรี่กับองุ่นนั่นเอง แล้วก็ใส่กล่องของขวัญนะครับการ์ดกล่องของขวัญเข้าไปเพื่อให้ตก gift box นะครับ เพราะผมฟาร์มนานไง เอามาแทนกัมนะครับ ไม่งั้นมันก็จะแบบได้ขยะอย่างเงี้ยเองผมต้องการขยะเพิ่มมันเองครับแล้วผมฟาร์มหลาย map ไงก็ซื้อมาใช้เลยครับเพราะมันคุ้มและเสื้อก็ใส่นินจาครับเครื่องประดับเป็นชิโนบินะครับ ซึ่งการใส่นินจาสูทกับเครื่องประดับชิโนบิเนี่ยมันจะทำให้เราใช้ mana ในการใช้ skill เนี่ยน้อยลงนั่นเองถ้าไปดูไอ้นี่นะคือแบบลดการใช้ HP 20% นะครับที่ใช้งานเพิ่ม Max HP บวก300ถ้าใช้ร่วมกับนินจาสูตรนั่นเอง ก็คือประมาณนี้เองนะครับถ้าใช้ร่วมกับนินจาสูตรเนี่ย ผมก็คือมันจะลด HP 20% แล้วก็เพิ่มเลือดไปอีก300เองนะครับ ก็คือดีมากๆเลยแหละนะครับถ้าใส่ครบเซตตัวนี้นะครับคือ steal ได้นานขึ้นน่ะ มัน steal ได้แบบนานขึ้นนั่นเองนะครับโอ้ยผมเป็นหวัดนะครับน่าจะเป็นหวัดแล้วก็ใส่มัฟบาเมด JR นะครับเพื่อเอา AG เพิ่มอีก3นะครับรองเท้าเป็นรองเท้าโซฮีนั่นเองเพื่อเอา SP นะครับแล้วก็คลิปนะครับเป็นคลิปโอบล็อกนั่นเอง mimic นะครับเพื่อเอาโอบล็อกนะครับแบบฟาร์มแล้วมันจะได้แบบ steal ได้นานขึ้นและตกผลไม้ตก gift box ตกโอบล็อกนะครับเพราะผมจะเล่นโจรเนี่ยพาไปฟาร์มในหลาย map เลยเนอะ EP นี้เป็น EP แรกนะครับใน map นี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวไปดูขยะกันนะไปดูขยะกันตอนท้ายนะครับว่าแบบ จะขายได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไปดูด้วยผมได้การ์ดอะไรมาบ้างนะไปดูกันผมกลับเมืองก่อนนะครับ เมื่อกัมมันแพงเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการที่แบบฟาร์มแล้ว มันจะคุ้มนะครับ เดี๋ยวก็ลองไปคำนวณขยะกันนะว่าแบบมันขายได้เท่าไหร่เนี่ย ในแมปนี้10ยาเร่งกันเอง อุ้ยผมเอานี่เก็บไปเฉยเลย เดี๋ยวเข้าตัวพ่อค้าก่อนนะครับ โจรมันก็ตีได้ตายช้าเองนะครับเป็นโจรนะมันต้องเดินเข้าไปตีใกล้ๆนะครับไม่เหมือน hunter ไม่เหมือน crusader นะครับที่แบบตีทีเดียวตายเนี่ยเป็นโจรนี่ก็ลำบากนะผมเล่นโจรไว้เพื่อรอให้ rogue เข้านั่นเองเนี่ย ผมก็จะฟาร์มใช้เนี่ยแหละใช้ตัวโจรฟาร์มไปเรื่อยนะครับจนกว่า rogue จะเข้าเองผมได้โอบ็อกมา1กล่องนะแล้วก็ gift box 10กล่องนะครับองุ่น21อันสตรอเบอรี่28อันนะครับแล้วก็ที่ฟักไข่ตกจากไข่หมุนเนี่ย18อันนะครับ แล้วก็ขยะพวกนี้นะ เป็นธนูนะครับธนูเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีดเนี่ยตกมาเยอะเหลือเกิน แล้วก็ การ์ดนี่ไงครับได้การ์ดตัวนี้มาเป็นการ์ดไข่หมุนนะ ผมก็ไม่รู้ราคามันนะครับ โอ้ยน้ำมูกผมออกนะครับขอโทษด้วย ผมก็ไม่รู้ราคามันเลยว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย อ่ะแต่เก็บไว้เนี่ยเผื่อผมจะเอาไปใช้นั่นเองเวลาเล่นซูเปอร์โนวิดจะได้ใช้การ์ดนี้นะครับมันจะได้เด้ง SP โนวิดเร็วๆหน่อยก็เก็บไว้เนี่ยไม่ได้เอาไปขาย แล้วก็มาถึงขยะนั่นเอง ขยะตกโอริเล็ก2ก้อนนะครับโอแล้วก็อีลูเล็ก2ก้อนนะครับกระทะ900กว่าอัน กระดูกอีกนะครับ อ่ะมาขายกัน กระดูกอันละ107นะครับมี895อันนะครับแล้วก็เคี่ยวค้างคาวนะครับ15เองอ่ะขายได้ถูกมากเลยนะ กระทะนะครับกระทะก็ถูกมากเลย91นะครับ โอ้โหได้แค่180,000นะครับแล้วก็เจลลี่ปี้สีทองนะครับแล้วก็แร่สีม่วงนั่นเอง แล้วก็เปลือกไข่เนี่ย มีนี่ด้วย ทัพพี โอ้ขยะขาย10กรัมได้อย่างน้อยเลยนะครับขยะที่นี่มันถูกมากจริงๆนะครับ ขายได้ไม่แพงเลย รวมหมดแล้วโอ้โหแต่อันนี้นะครับ อันนี้มันแพงจริงๆนะเนี่ย ให้ที่ฟักไข่เนี่ยอันละ 6,200 อ่ะ โอ้โหพอ OCDC แล้วนะครับอันละ 6,200 โอ้โหเยอะจริงๆ ปรับ 340,000 เดี๋ยวผมเก็บเงินเข้าไปในคลังก่อนเนี่ยผมจะได้คำนวณได้ง่ายๆเก็บเงินเข้าไปในคลังก่อน อ่ะขายไป 340,000นะครับ แล้วก็อะไรกันโอ้ผมปวดฉี่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวขายให้เสร็จก่อนสตรอเบอรี่นะครับเอาเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาแป๊บหนึ่งสตรอเบอรี่เนี่ยครับตีไปอันละ 1,200 นะ อันละ 1,200 นะครับ อันละ 1,200 คูณ28นะ ก็ได้ 33,000นะครับองุ่นอันละประมาณ400นะครับสตรอเบอรี่ 33,000 องุ่น21คูณ400ก็ 8,400 รวมเป็น 40,000 gift box 10 อันคูณด้วยประมาณ 4,500 นะครับ ก็ขายได้ 45,000 โอบูบ็อกประมาณ 20,000 45,000 บวก 40,000 เป็น 80,000 อ๋อ ขยะที่ได้จากของที่สวมใส่มานะ gift box องุ่นสตรอเบอรี่แล้วก็โอบ็อกนะครับได้ประมาณแสน K ถ้าฟาร์ม10 กรัมเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ 100,000 K นะครับต่อ5ชั่วโมงนั่นเองก็ตีไปราวๆสัก5 บาทเนี่ย5 บาทเพราะตอนนี้ M 6 บาทดิเพราะ M มันอยู่ที่ราคา 50-60 นะครับก็ฟาร์ม10 ชั่วโมงก็ได้6 บาทนั่นเองโอ้ ก็เป็นของแถมมาเนี่ย ส่วนขยะก็ได้ 340,000 นั่นเอง ก็ ฟาร์มแบบนี้ต้องลุ้นการ์ดอย่างเดียวเนอะแล้วผมก็ได้การ์ดไข่หมุนมาเนอะการ์ดไข่หมุนน่าจะราคาราวๆนะครับราวๆ 7-8 แสนได้ไหมน่าจะประมาณนั้นนะ รวมๆแล้วก็ประมาณล้านกว่าๆนะครับถ้ารวมการ์ดไปด้วยเนอะพะบามผามพะบามถ้ารวมขยะอย่างเดียวก็ 340,000แล้วก็บวก อุปกรณ์ที่สวมใส่ก็ประมาณ 440,000นะครับ อ่ะประมาณนี้เองผมสรุปมาให้แล้วเนอะ ว่าขยะได้ทั้งหมด 440,000นะครับถ้าใส่เซตโจรเมื่อกี้ไปนะ แล้วก็การ์ดนะครับก็ถ้าได้การ์ดมาก็ได้กำไรคืนเลยแบบไม่ต้องกดกำเลยสักกำนะอันนี้คือแบบไม่กดกำเลยสักกำนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่ามันจะคุ้มไหมหรือควรมาไหมนะครับผมก็เล่นกับฟาร์มไปเรื่อยทุก map นะครับฟาร์มมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอตอน rogue เข้าอีกเนอะพอ rogue เข้าแล้วผมก็จะเอาเป็น rogue สาย auto steal นะครับ มาฟาร์มให้ดูอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ดูโจรไปก่อนนะครับโอเคก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ย้ำๆเลยนะและกดกระดิ่งนี้ด้วยนะเพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้าผมขอบคุณที่ดูจนจบมาถึงตอนนี้นะขอบคุณจริงครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Cat and Cher.